เงียบๆนะ
เอามาก่อนนี่ก็คือ โคปานเเดงค่ายน่านฟ้าผาสิงห์จากจังหวัดน่าน
ตัวไหน เสียตัวไหนแล้วถ้าดูบ่ได้เขาต้องจ่ายอ่ะ
คู่นี้นะครับก็ใช้เสียง เล่นแดงกับเล่นดำนะครับคู่นี้
ดูบ่ได้เขาต้องจ่ายอ่ะ
ดำแดงชัดเจน
ใจ เล่นก็เต๋อ ตาเล่นก็เต๋อเล่นก็
เล่น
เต๋อเล่นก็
เอ้ยตั้งอยู่ไหนตั้งอยู่ปุ่นเออตั้งอยู่
บอกเล่นเต็มที่เล่นบอก
ว่า
เอ้ยเนี่ย ไอ้เป๋อย่างเดียวอะ
เชียร์ตัวไหน
ไอ้ปุ่น
เป็นแฟนกันนะ
ไอ้ดำ
เป็นแฟนกันฮะเขียวกันกะ
ไอ้โฟ
เออ
ก็มึงเอาอันนี้มา
เขียวกันนี่เป็นแฟนกันนะ
หัวใจ เชียร์
นี่
เงียบนะ
เชียร์พี่เจเชียร์บ้าดำกัน
เออ
เชียร์บ้าดำ บ้าดำบ้าดำ
นี่หยอกก็มา
ดำดำไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ ไอ้ดำ บ้าดำ
ไอ้เป๋วิ่งอย่างน้อยอะ ใจปลายดีแล้ว
มาแดงมาแดง ดำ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  ดำดำ
หัวหน้าโอ้กันเนาะ
ก่อนั่นกัน
หัวหน้าโอ้ผู้เจ้าพ่อมึง โอ้หนีแล้วมึง เบชนะละ หัวหน้าโอ้เนี่ยหัวหน้าโอ้เนี่ยค่ะเนี่ยน่ะ หัวหน้าโอ้เขาชนะละ ชนะละอู้ไอ้แดง หนีแล้ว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  ลุงคิดแหละ มันจะไปสู้ของลุงคิดได้ยัง
ไอ้ดำชนะ
เสียคิดกูได้ละ
เย้บ้าดำชนะเลย จิ๊บจิ๊บเล็กเล็ก อ้าว
เอาแก้ไปชอบกันก็ว่าได้
ทำไมงัวต้องวนเราสนาม
ทำไมเขาต้องอันนี้ลุงคิดอ่ะ ต้องยังลุงคิดอ่ะ
มันหาทางออก
มันจะโดนเขาอีก
หาทางออก